สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันใน Channel Glitter Tarot by Eng อีกครั้งนะคะ Channel ที่จะทำให้คุณดูไพ่ทาโร่เป็นแบบง่ายๆ อธิบายกันง่ายๆ สไตล์เพื่อนสอนเพื่อน เฮ้ ขำตัวเองตอนนี้ทุกที ตอนดูในคลิปมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าเรามีใช้เอฟเฟกต์มีมือมาช่วย มีมือพวกสติกเกอร์ทั้งหลายมาช่วย มันก็เลยดูปกติดี แต่มาดูหลังกล้องเนี่ย <laughs> จะรู้สึกตัวเองติงตองทุกครั้ง เริ่มรับตัวเองไม่ค่อยได้ แล้ววันนี้มาขอโชว์ก่อน เรามีฉากใหม่ สวยไหมคะ อิงตั้งใจจัดมากเลย เพราะว่าต้อนรับไพ่ชุดใหม่ ถ้าใครอ่านติดตามในเพจอิงจะมีพูดถึงความเห่อไพ่ทาโร่ชุดนี้ มันก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรพิเศษมาก มันคือไพ่ Rider Waite ที่เรารู้จักกัน แต่มันคือหลังไพ่ลายสกอตที่สวยงามมาก อิงตามหามานาน ในที่สุดก็หากันเจอ ดีใจเหลือเกิน อิงก็เลยจัด setting ใหม่เพื่อต้อนรับไพ่ชุดใหม่เห็นไหมเป็นธีมทะเลสีฟ้า เข้ากันมากเลย เป็นการจัดฉากที่จัดสนุกตอนเก็บร้องไห้นั่นเอง อีพวกหอยนี่มันยากยังไง คือมันไม่ใช่แค่หอยไง มันมาพร้อมทรายด้วย เดี๋ยว robot บ้านฉันคงจะต้องทำงานหนักอีกแล้ว เอาละค่ะ กลับมาเข้าเรื่องกัน คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย ใครรู้บ้าง มันคือคลิป 06 แล้ว เย้ คลิป 06 นี้นะคะ ก็ตามสัญญาว่าอิงจะมาสอนเรื่องการวางไพ่ ตอนนี้มือใหม่ที่เราเรียนกันมาจากคลิป 01 คือเรารู้ความหมายไพ่ เรารู้ข้อห้าม รู้จรรยาบรรณของหมอดูไพ่ทาโร่แล้ว ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเป็นหมอดูกันจริงๆ ก็คืออิงจะสอนวิธีการวางไพ่แล้วทุกคนก็เรียนรู้การโยงไพ่ในรูปแบบต่างๆจากอิงไป ตอนแรกอิงก็คิดอยู่ว่าควรจะเอาไพ่การวางไพ่แบบไหนมาสอนดี เด่นๆมันก็จะมีไพ่วางแบบ3ใบกับ Celtic Cross 10ใบ ไอ้3ใบเนี่ยมันดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนให้ความหวังโหแค่3ใบเองเป็นเร็วแน่นอน แต่บอกตรงๆอิงยังไม่ค่อยอยากจะเอามาใช้เลย เวลาดูตัวเองมันยาก เพราะว่ามันไม่มีความหมายประจำตำแหน่งช่วย เวลาเปิดมาก็คือใช้ sense โยงไพ่กันล้วนๆ ส่วน 10 ใบ Celtic Cross เป็นไพ่ Universal เป็นไพ่ที่ครูอาจารย์ทุกคนจะเอามาสอนครั้งแรก และอิงก็ค้นพบว่าทุกคนแทบจะแบบพับหมอนเก็บผ้าห่มกลับบ้านกันเลยทีเดียว เพราะ 10 ใบมันเยอะนะ เหนื่อยมากแล้วมันต้องทั้งความหมายประจำตัวมันเอง ความหมายประจำตำแหน่งเอามาโยงกัน กลายเป็นว่า Celtic Cross อิงว่ามันอาจจะยากไปสำหรับมือใหม่จัดๆ มันควรจะต้องเป็นมือใหม่กลางๆ คือถ้าเอามาสอนเนี่ย ตอนในคลิป 06 เอา Celtic Cross มาสอนจะต้องมีคนที่แบบดูไปครึ่งคลิปแล้วก็สวัสดีค่ะครูพี่อิง <laughs> แล้วก็กดปิดคลิป แล้วก็unsub เราไป sub คนอื่นแทน มันก็จะเศร้ามาก เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น อิงก็เลยคิดวิธีการวางไพ่แบบนี้ขึ้นมาที่จะมาสอนในคลิปนี้ ซึ่งอิงเรียกมันว่าการวางไพ่แบบ Diamond หรือเพชร เพิ่งแต่งชื่อสดๆร้อนๆเลย คือการวางไพ่แบบนี้เนี่ย ช่วงนี้อิงมีการศึกษา ไพ่ Oracle ด้วย วิธีการวางไพ่แบบ Oracle มันก็ค่อนข้างเป็นการวางไพ่แบบที่ง่ายนะ เน้นการดู ทุกๆวัน อิงได้ไอเดียจากตรงนั้นมาผสมกับวิธีการวางไพ่แบบไพ่ทาโร่รวมกันออกมาเป็นการวางไพ่แบบ Diamond ที่อิงจะสอน จุดเด่นของมันก็คือ ใช้ไพ่จำนวนน้อยแค่ 5-8 ใบเท่านั้น จุดเด่นอย่างที่2คือสามารถดูได้ทุกเรื่องดูได้ทุกวัน จุดเด่นอย่างที่3ก็คือความหมายประจำตำแหน่งค่อนข้างชัดเอามาปรับใช้แล้วโยงง่าย เอาล่ะค่ะ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนจะไปสอนนะคะ ขอคั่นโฆษณา <laughs> อีกแล้วนะคะ สั้นๆ นี่คือหนังสือของ Channel อิง เพจของอิง เป็นหนังสือที่อิงเขียนเอง ทำเอง ทำปกเอง ตรวจปรูฟเอง เรียงพิมพ์เอง ทำเองทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> เพื่ออะไรคะ ทำไมถึงต้องทำเยอะขนาดนี้ งกนั่นเอง ต้องการประหยัด จะได้คุมต้นทุนหนังสือให้ถูกที่สุดแล้วมาขายให้ถูกที่สุดนั่นเอง ด้านหลังเขียน 289 บาท จริงๆ ไม่เคยขายถึงนะคะ ประมาณ 250 ติดต่อซื้อได้ในเพจซื้อ 2 เล่มส่งฟรีได้โปรนะคะ เล่มนี้เป็นพื้นฐาน สิ่งที่ควรรู้เบื้องต้นความหมายไพ่ทุกใบ และเล่มนี้เป็นการโยงไพ่แบบต่างๆ มีเคสเจ้าชะตา มีเคสครูให้ดู สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจอิงหรือลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ จบ เห็นไหมเราโฆษณากันสั้นๆ ไม่ถึง 15 วิใช่ไหม เอาละค่ะ เข้าเนื้อหากัน เอานี่แยกออกก่อน วางไพ่แบบไดมอนด์ฉบับ พี่อิงเป็นยังไง มาถึงเราสับไพ่ก่อนเลย โอ้ไพ่หล่น ทำยังไงดี ถ้าตามคลิปที่แล้วเราต้องเก็บเอามาทายใช่ไหม แต่อันนี้เราไม่เก็บเพราะว่าเราไม่ได้จะทาย ไม่ต้องฉันไม่ได้จะทายดวงใครค่ะ ฉันแค่จะสอนลูกเพจของฉันนะคะ รู้สึกไพ่อันนี้ที่อิงได้มาใหม่เขาจะมีความ ไฟแรงอยู่เหมือนกันนะ ถึงกับไพ่หล่นอย่างรวดเร็ว ต่อนะคะ สับไพ่อย่างนี้นะคะ มือใหม่เห็นแล้วใช่ไหมเอ่ย สับไพ่ สับไพ่ โอเค กรีดไพ่ปรึ๊บ กรีดสวยด้วย <laughs> กรีดมือซ้ายนะเนี่ย เอาล่ะ ไพ่ทั้งหมดจะใช้ทั้งหมด 5 ใบ หยิบ 5 ใบออกมานะคะ ใช้มือซ้ายตั้งใจหยิบ หยิบตรงไหนก็ได้ อันนี้ใช้ดูดวงอิงไหมไม่นะคะ เพราะอิงไม่ได้ตั้งคำถามอะไรกับไพ่ ฉะนั้นเปิดอะไรมาอย่าเอาไปคิดว่ามันเป็นดวงอิง กี่ใบแล้วเนี่ย 5 ใบ อันนี้แบบ 5 ใบก่อน มันจะมี 5 กับ 8 อย่างที่อิงบอก อันนี้อิงขอเริ่มที่ 5 ใบก่อนนะคะ 5 ใบวางไพ่แบบไหน ตำแหน่งที่ 1 เดี๋ยวอิงจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะคะ ว่าตำแหน่ง 1 2 3 4 5 คืออะไร โอ้ <laughs> แน่ โอ้ นี่ใบที่1นะคะ2 3นะคะ4ตกเฟรมไหมตกเฟรมอ่ะเลื่อนขึ้นก่อน4แล้วก็5บอกแล้วไพ่เซตนี้เขาไฟแรง ความสวยมันก็มาพร้อมความเกะกะเนาะ ปกติอิงสอนไพ่อิงจะเรียงแนวนอนไงไม่ค่อยเรียงแนวตั้ง <laughs> จะรกแค่ไหนเราก็เอาอยู่ปรากฏว่าเที่ยวนี้เอาไม่อยู่เพราะมันต้องใช้แนวนอนแนวตั้งต้อง3ใบอะ ตำแหน่งที่1นะคะกับตำแหน่งที่2เราจะใช้โยงกันตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่4เราจะโยงกันและตำแหน่งที่5คือตำแหน่งสรุป อันนี้อิงบอกคร่าวๆให้ได้ไอเดียในหัวก่อน คราวนี้กลับมาใหม่ ที่ตำแหน่งที่1คืออะไร ไพ่ไดมอนด์เนี่ยจุดมุ่งหมายของมันก็คือเพื่อทายดวงประจำวันทุกวันเลยว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้างแนะนำให้ใช้ทายทุกเช้าเลย ใบที่1จะหมายถึงตัว เจ้าชะตาเอง ว่าวันนี้ตื่นขึ้นมาแล้ว รู้สึกอย่างไรมีพลังยังไงมีความรู้สึกยังไงอยู่ในตัวบ้างคิดอะไรอยู่มี energy บวก energy ลบอะไรก็ตามใบที่1จะสะท้อนความเป็นเราใบที่2จะสะท้อน พลังงานสิ่งสนับสนุนสิ่งที่หุ้มตัวเราอยู่อะค่ะ <laughs> หุ้มตัวเราอยู่ <laughs> คืออะไรกันนี่ก็คือมันคืออารมณ์ที่เราตื่นมาที่เป็นอารมณ์ที่ตื่นมากับเราเราจะใช้อารมณ์นี้ในวันเนี้ย มันเป็นอารมณ์แบบไหนอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เหนื่อยหรืออารมณ์ยังไงหรือพูดถึงพลังงาน energy ที่ล้อมรอบเราอยู่ว่าจะเป็นพลังงานลบพลังงานบวก อาจจะหมายถึงคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิดเรามากๆแรงสนับสนุนอะไรทั้งหลายแหละที่จะ ส่งผลให้ตัวเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปในวันนี้มันอาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ งงใช่ไหมงงเอาง่ายๆ1กับ2เนี่ย ก็คือ ตัวเราและสิ่งรอบข้างเราแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรมาก ตำแหน่งที่3หมายถึง อุปสรรคปัญหา คำถามหรือสิ่งที่จะ เกิดขึ้นเพื่อ มาเป็นโจทย์ให้เราในวันนี้งงไหมคะเพราะบางทีถ้าอิงใช้คำว่าปัญหาบางทีมันก็ดูแรงไปมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ เราจะต้องเจอในวันนี้เพื่อที่จะทำให้เราเก่งขึ้น นี่คือสิ่งนี้เราจะเจอคืออะไร ใบสุดท้ายใบที่4ไม่ใช่สุดท้ายใบที่4จะหมายถึง พลังงานของตัวเราที่จะใช้ในการแก้ปัญหาอันนี้หรือใช้ในการขับเคลื่อน ตัวนี้ หรืออาจจะหมายถึงมุมมองของเรานิสัยของเรา energy ของเราว่าเราควรจะปรับปรุงตัวเนี่ยตอนแรกเราตื่นมาด้วยความรู้สึกนี้เราจะปรับตัว ยังไงถึงจะผ่าน ไปแก้ไขปัญหาในใบที่3ได้ใบนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราควรจะรู้สึกอย่างไรเราควรจะปรับหัวใจตัวเองปรับแนวคิดตัวเองปรับ ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราอย่างไร เพื่อที่จะ เผชิญหน้ากับปัญหาหรือโจทย์ตัวนี้ได้และนี่คือสรุปของวันนี้ อ่ะ อิงจะมาลองแปลกันง่ายๆ สมมติอิงตื่นมาด้วยความรู้สึกอะไร เอาจริงๆนี่มันก็ทายดวงอิงนะเนี่ย วันนี้อิงตื่นมาด้วยความรู้สึกปวดหัวมาก เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่พอตัดต่อคลิปที่จะเอาลงเร่งตัดต่อสุด เพราะว่ารู้สึกหายจาก แนวไปนานมาก ก็เลยรีบตัดต่อ เลยนอนดึกมาก นอนแบบเกือบตีสี่ตื่นขึ้นมาปวดหัวมากค่ะ เห็นใบนี้แล้วก็ตกใจ เฮ้ยนางมีของมาแล้วอะ นี่มันเป็นไพ่ที่อิงเพิ่งซื้อมา เพิ่งยังไม่เคยเปิดใช้เลย เนี่ยมัวแต่เปิดถ่ายรูปเห่อไปเห่อมายังไม่เคยเอามาดูเลย นี่คือครั้งแรกเลย แล้วก็เปิดแบบมั่วๆไม่ได้ถามอะไรเขาด้วยอะแต่มันได้ว่า นางเหมือนมีของใช่แล้ว อิงตื่นมาด้วยความรู้สึกอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนคนห้อยหัวอยู่ ปวดหัวมึนๆมาทั้งวันเลย energy ของอิงที่ตื่นขึ้นมาก็คือเหวี่ยงค่ะ <laughs> ฉันทำไมฉันเหมือนรู้สึกโดนเหมือนโดนไพ่ด่าอยู่ วันนี้อิงเหวี่ยงทั้งวันเลยค่ะ เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงกับคนนู้นคนนี้ ใช่แล้วมันคือไพ่เดวิลรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านเหมือนหลุดมาจากนรกขุมไหนสักที่นึง สาเหตุก็คือมาจากฉันปวดหัวนั่นเอง สิ่งที่ต้องเจอ ปัญหาโจทย์ที่ต้องเจอวันนี้ก็คือการทำงาน ใช่เลยมันก็คือ สิ่งที่อิงตั้งใจทำวันนี้คืออิงตั้งใจจะอัดคลิปนี้สอนทุกคน ทำไมอิงถึงแปลเป็นการงาน เพราะว่ามันเป็นเด็กถือถ้วย เอ้ย ถือเหรียญ ถือเหรียญ ใจเย็น ใจเย็น มันคือเด็กถือเหรียญ อิงรู้สึกว่าไพ่ใบนี้กำลังหมายถึงอิงว่าเป็นเบบีในการทำช่องในการสอนคนเป็นเพิ่งเริ่มจุดเริ่มต้น แล้วก็ค่อยๆทำไปทีละนิด เป็นก้าวแรกๆที่อิงเริ่ม ฉะนั้นมันก็เลยทำให้อิงรู้สึกได้ว่ามันหมายถึงงานที่จะทำวันนี้ หรืออีกในหนึ่งหมายอาจจะหมายถึงการ ต้องเสียเงินมีเรื่องจับจ่ายใช้สอย มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ช่วงนี้มันเป็นวันที่ 2 กุมภา <laughs> ทุกแอปกำลังมีแคมเปญ 22 อยู่ มันก็เลยเข้าได้กับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยคือช้อปปิ้งเก่งมาก ซื้อของซื้อฉากทั้งหลายเนี่ยมาถ่ายหมดตังค์ไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ นี่คือโจทย์ของอิงที่เจอวันนี้คือการทำงานและการเสียตังค์ energy ที่จะมาใช้ในการแก้ปัญหาใช้ในการ เผชิญสิ่งต่างๆ คือ 9 ถ้วยเนี่ย ปกติเราจะรับรู้ถึงมันในแง่ของการเป็นคนเจ้าชู้ การ มี ความรักหลายอย่าง รักแต่ตัวเอง คือรักหลายอย่างแหละ แต่ไม่รักคนอื่นเลยนอกจากตัวเอง รักความเป็นตัวเอง คือมีความเห็นแก่ตัวในไพ่ใบนี้ ฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ยกำลังบอกอิงว่า energy ที่อิงควรจะได้วันนี้เนี่ย ก็คือขอให้รักตัวเองเยอะๆด้วย ก็คืออย่าทำงานหนักมาก อย่างที่สองก็คือพยายามทำตัวเองให้มีความสุข สดชื่นร่าเริง พยายาม หาเรื่องหลายๆเรื่องทำพร้อมๆกันในวันนี้ มี energy ที่ดี มีพลังบวก อย่าเพิ่งทุ่มเทแน่วแน่ไปกับอะไร ใช่ไหม เพราะคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะไม่จริงจัง ไม่แน่วแน่ไปกับอะไร ไม่แน่วแน่ไปกับผู้หญิงคนใดคนหนึ่ง ไพ่กำลังบอกอิงว่า energy ที่อิงควรจะใช้ในการแก้ปัญหาวันนี้ก็คือ ช่วยทำให้ตัวเองอย่าเพิ่งจริงจังกับอะไรมาก เพราะว่าอิงปวดหัวไง ตื่นมาปวดหัวนิสัยเหวี่ยง ฉะนั้นวันนี้ขอให้ทำอะไรเล่นๆไปก่อน อย่าเพิ่งจริงจังอะไร มองโลกในแง่บวกไปก่อน เห็นไหมคะ มันเป็นการ แก้ปัญหาที่ก็โอเคเนาะ <laughs> นี่ชวนกันขี้เกียจแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ทุบไพ่เลยดิ ใบสุดท้ายนะคะ เป็นใบสรุปว่าถ้าอิงทำแก้ปัญหาทุกอย่างได้แล้ว อิงจะ มาอยู่ใน position ของ อัศวินไม้เท้า คืออัศวินที่ ทำงานเก่งประสบความสำเร็จในการทำงาน มีสามารถทำคลิปออกมาได้ สนุก น่าติดตาม แล้วก็เป็นคลิปที่ประสบความสำเร็จอีกคลิปหนึ่งใช่ไหม เฮ้ตบมือ ก็คือถือเป็นไพ่ที่ดีอะค่ะ ในการเรื่องงาน ซึ่งวันนี้ธีมชีวิตอิงวันนี้มันคืออยู่ที่เรื่องงานจริงๆนะ แล้วเขาก็ถ่ายว่าโอเค ถ้าอิงสามารถทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นคน ร่าเริง เป็นคนไม่ซีเรียส ทำคลิปให้ออกมาขำๆ มี energy ขำๆได้คลิปนี้ก็จะออกมาแล้วคนชอบดูนั่นเอง เฮ้ยนางก็แม่นอยู่นะเนี่ย สังเกตว่าคลิปนี้อิงจะรั่วมาก <laughs> ใช่เราใบนี้อาจจะหมายถึงให้รั่ว เนื่องมาจากว่าอิงปวดหัว แล้วก็รู้สึกเหวี่ยงก็เลยพยายาม up energy ตัวเองให้รู้สึกรั่วๆ ไม่อย่างนั้นอิงก็จะเอาความปวดหัวความเหนื่อยของอิงมาใส่ในคลิปนี้ แล้วมันก็จะเป็นคลิปที่ ไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่ เสียงใครเปิดประตู เหมือนจะมีคนในบ้านหนีเที่ยว เอาละค่ะ ทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ใบนั้นคือเราตื่นขึ้นมา ตำแหน่งที่1เราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกอย่างไร สัมผัสอะไรได้ตัวเองกับตัวเองบ้าง ในวันนี้ ในช่วงที่ตื่น 2 ตำแหน่งที่2คือ พลังงานที่ติดตัวเรามานิสัยมุมมองที่ติดตัวเรามาในวันนี้ 3 โจทย์ปัญหาสิ่งที่เราจะต้องเผชิญในวันนี้ 4 พลังงาน energy แนวคิดที่เราควรจะเป็นควรจะปรับจากใบนี้ให้มาเป็นใบนี้เนี่ย ใช่ไหมควรจะตอนแรกเราเป็นใบนี้ก่อน ไพ่แนะนำว่าเธอควรจะเป็นคนแบบนี้นะวันนี้พยายามปรับตัวเองมาให้จากใบนั้นให้มากลายเป็นใบนี้ได้แล้ว คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่อง ใบที่5คือใบสรุป ทีนี้5ใบเนี่ยมันดูได้ทุกวันตื่นขึ้นมามันจะไม่ต้องมีคำถามอะไรมากค่ะแค่บอกไพ่ว่าฉันจะดูแบบไพ่ไดมอนด์นะแล้วฉันจะดูเรื่องทั่วๆไปของวันนี้มันก็จะไม่ลงลึกมากการโยงไพ่ก็ง่ายวิธีโยงไพ่คือเอา1บวก2 3บวก4แล้ว5เป็นบทสรุป เห็นไหมมันไม่ยากมีตำแหน่งช่วย ค่อนข้างทายง่าย แต่เราจะใช้5ใบวิธีไดมอนด์แบบนี้เนี่ย ไปทายเรื่องที่ค่อนข้างจริงจังเรื่องที่อยากรู้เรื่องสำคัญไม่ค่อยได้หรอกเพราะมันแค่5ใบเองอิงว่ามันไม่ค่อยครอบคลุมเท่าไหร่อิงก็เลยทำเป็นไพ่ แบบไดมอนด์ขยาย ก็คือคำว่าขยายอะไรคือขยายตำแหน่งตอนแรกมี5พอขยายจะกลายเป็น7ใบ ตอนแรกขอแก้ก่อนนะอิงพูด5ถึง8จริงๆเป็น5ถึง7อิงจำผิด ทีนี้นะคะ ตำแหน่งที่6กับ7โผล่มาตรงไหนตอนแรก5เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมเราย้ายมาตรงล่างสุด6กับ7อยู่ตรงนี้ค่ะตำแหน่งที่6ตำแหน่งที่7ขอซ้อนเนาะเพราะว่ามันที่ไม่พออย่าโทษฉากอีกนะ <laughs> อันนี้มันเป็นความผิดของความกว้างกล้อง มันได้เท่านี้เองจริง วิธีการทายทายยังไงไม่ยากทายเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวอิงจะใส่วิธีการวางไพ่แบบที่ดูชัดๆตรงนี้ให้นะคะเพราะอันนี้อิงต้องซ้อนกันนิดนึงไม่งั้นที่มันไม่พอ เราทายกันเหมือนเดิมเลย1กับ2โยงกันเป็นความรู้สึกและตัวเราในวันใน ที่มีต่อคำถามนั้นจะไม่ใช่วันนี้ละเพราะเราจะเปลี่ยนคำถามอย่างเช่นอะลืมบอกไปอิงจะตั้งคำถามว่า สมมุตินะคะ อิงจะทำคลิป เนี้ย ให้คนชอบประสบความสำเร็จมีคนคลิกเข้ามาดูมีคนอยากจะกดซับเราอิงควรจะต้องทำอย่างไรแล้วอิงก็เปิดไพ่เซตนี้ขึ้นมา โอเคค่ะมาถึงวิธีการทายนะคะ การทายจะเหมือนคล้ายๆเดิมเลยก็คือ ตำแหน่งที่1กับตำแหน่งที่2หมายถึง พลังงาน ความเป็นตัวอิงที่กำลังจะนำเข้ามาสู่คลิปนี้ก็คือความปวดหัวความเหวี่ยงเธอเครียดเกินไปนะนู่นนี่3หมายถึงว่าสิ่งที่ เป็นอุปสรรคเป็นปัญหาคือมันเป็นการเริ่มต้นมันเพิ่งเริ่มต้นเองเธออย่าเพิ่งหวังอะไรมากมันเป็นการเริ่มต้นพลังงาน energy ที่อิงควรจะเอามาเพื่อทำให้คลิปเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือ ควรจะรั่วๆร่าเริงอย่าเพิ่งคิดอะไรมากอย่าไปซีเรียสกับมันทำไปเรื่อยๆ ทีนี้พอเราจะทายสรุปปกติเราจะทายใบนี้ใบเดียวไปเลยใช่ไหมคะแต่ทีนี้สรุปของอิงเนี่ย มันจะหมายถึงวิธีการแก้ปัญหาด้วยแล้วค่อยสรุป2ใบเนี่ยจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาสรุปคือใบนี้ เราจะมองรวมกันพร้อมกันเลยวิธีการแก้ปัญหาก็คือจงอะไร จงหนักแน่นพยายามอดทน2ใบนี้เห็นไหมเป็น2คนที่อยู่นิ่งๆนั่งนิ่งๆแต่ทำงานไปเรื่อยๆ จงอย่ายอมแพ้อดทนต่อไปทำต่อไป และ2คนทำอะไรอยู่ถือเงิน <laughs> ถือเงินคืออะไรจงใช้เงินในการแก้ปัญหา อิงว่าไพ่เซตนี้ออกจะรั่วๆหน่อยนะไม่รู้ว่าหมอดูหรือไพ่ใครรั่วกว่ากัน คิดยังไงเดี๋ยวเธอมาบอกให้ฉันแบบ ช่วยรั่วแล้วก็ใช้เงินในการแก้ปัญหานี่คือวิธีที่เธอแนะนำฉันหรอ เอาไพ่เซตนี้ไปเก็บดีไหม เขาอาจจะหมายถึงว่าให้อิงเนี่ยหาเงินเอาเงินมาซื้อฉากต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแหละแล้วคนอาจจะชอบฉากอิง ไม่ไหวนะ เราก็ไม่ได้รวยเบอร์นั้นที่จะมาเปลี่ยนฉากทุกคลิป เอาเป็นว่าอิงจะดึงมาแค่ความหมายที่อิงอยากให้มันเป็นแล้วกันก็คือให้มีความพยายามมั่นคงทำต่อไปอย่าหยุดแล้วสุดท้ายทุกอย่างจะดีเองเห็นไหม คือบอกก่อนว่าเวลาที่อิงยกตัวอย่างไพ่มาเป็นเคสให้ดูเนี่ย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจเปิดจริง แค่เหมือนเปิดแล้วก็ทายให้มันเข้ากับสถานการณ์ คำแปลมันจะงงนิดนึง เนื่องจากว่ามันไม่ได้ออกมาจากจิตใต้สำนึก ไม่ได้มี เหตุการณ์จริงๆรองรับอยู่ ฉะนั้น แค่ดูเค้าโครงในการทายกับการแปลของอิงไปแล้วกันนะคะ จริงๆ อิงจะแนะนำว่าถ้าอยากดูแบบเคสจริงจังเลย มีเคส มีครูดวงจริงๆ มีเหตุการณ์จริงๆ แล้วมีการโยงไพ่จริงๆเนี่ย อิงแนะนำหนังสือเล่ม2ของอิง อันนั้นเนี่ยมันจะชัดเลย เพราะอิงเอาตัวอย่างจากคนจริงๆ เหตุการณ์จริงๆที่เจอแล้วก็มีเฉลยด้วย แต่เวลามาดูในคลิปพวกเนี้ยมันจะเป็นอย่างที่บอก มันเป็นแค่ตัวอย่าง พอมันเป็นตัวอย่าง พอต้องมาทายกันเนี่ย มันก็ จะไม่ได้ลงลึก เพราะมันไม่ได้มีพลังจิต พลังจิตใต้สำนึก ไม่ได้มีปัญหาจริงๆ ไม่ได้มีเจ้าชะตาจริงๆ มาส่งพลังให้มารองรับในการแปล มันก็จะออกมางงๆนิดนึง ไม่แปลก ลองไปดูไพ่อาจารย์คนอื่นที่เขาสอนตัวอย่างการแปล แล้วแปลแบบอย่างเงี้ย ที่ยกตัวอย่างขึ้นมาก็จะแอบงงนิดๆเหมือนกันทุกคน อิงดูมาหลายคลิปแล้ว มันเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันไม่มีพลังงานรองรับอยู่เบื้องหลังนั่นเอง เอาละค่ะ ยากไหมเอ่ย คลิปนี้ น่าจะไม่ยากนะคะ พยายามจะทำคลิปนี้ให้สั้น เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนกลับไป ทำการบ้าน คือถ้าทำยาวเนี่ยจะยิ่งดูจะยิ่งงง ก็เลยขอทำสั้นๆไว้ก่อน แล้วก็ให้ทุกคนกลับไปทำการบ้านด้วยการ เปิดไพ่ ถ้าใครไม่ไหวเนี่ย เอาแบบ diamond 5ใบก่อน diamond คืออะไร diamond คือเขาเรียกอะไรนะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดใช่ไหม <laughs> สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด ทำแบบ5ใบก่อน ทวนอย่างนี้ทุกวัน ทำทุกวันนะคะ ทุกวันที่ทำเนี่ยอยากให้ทุกคนเปิดหนังสือ อ่ะ อันนี้เป็นการบ้านแล้วนะ ขึ้นตรงนี้การบ้าน การบ้านคือ 1 ขอให้มือใหม่ทุกคนทุกวันทุกเช้าตื่นขึ้นมา เปิดไพ่ไดมอนด์แบบนี้ จด เปิดหนังสือแล้วก็จดลงไปนะคะ ว่าเราได้ไพ่ตำแหน่งไหนเบอร์อะไรบ้าง แล้วเราทายว่าอย่างไรบ้าง เราโยงไพ่แต่ละใบเข้าหากัน เราแปลว่าอะไร จด ถ้าใครไม่ทันถ่ายรูปก็ได้นะ ตอนเย็นก่อนนอนกลับมาเปิดสมุดเล่มนั้น แล้วเช็คว่าอันไหนที่ฉันทายถูก อันไหนที่ฉันทายผิด แล้วที่ฉันทายผิดเพราะว่าอะไร แล้วที่ถูกต้องมันคืออะไร ไอ้ตรงที่ว่าที่ถูกต้องคืออะไรเนี่ยสำคัญมากให้ไฮไลท์เอาไว้ มันจะเป็นความหมายของไพ่ใบนั้นที่คุณจะเจอไปเรื่อยๆ ตอนแรกคุณอาจจะทายผิดเพราะว่า เป็นมือใหม่เรายังไม่มั่นใจว่าเราควรจะทายอย่างไร หรืออาจจะทายเข้าข้างตัวเอง พอมันมีเฉลยออกมาในวันนั้นแล้วเนี่ย ความหมายที่เป็นเฉลยของมันเนี่ย จะเป็นความหมายจริงๆที่เราเรียนรู้จากไพ่ และจะเป็นความหมายที่ไม่เหมือนคนอื่นลึกซึ้ง แล้วไม่ผิดด้วยเป็นความหมายที่ถูกจริงๆ ใช้ไปได้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นคำถามไหนก็ตาม ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเลย อิงใช้วิธีนี้เนี่ย ความหมายที่อิงหาเจอในช่วงแรกๆของการเรียนรู้ด้วยวิธีนี้ อิงก็ยังเอามาใช้ถึงทุกวันนี้เลย ก็เลยอยากจะแบ่งปันวิธีการหาความหมายจากไพ่ ไพ่เป็นคนสอนเรา ก็คือแบบนี้นั่นเอง เอาละค่ะ นี่คือการบ้าน ทำแบบนี้ทุกวันเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ไพ่ไม่มีอาถรรพ์ ดูทุกวันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เรื่องดวงช้ำดูบ่อยนั่นมันคือต้องเป็นคำถามเดิมซ้ำๆ คำถามเดิมเรื่องเดิมในระยะเวลาเดิมๆ อันนี้คือเราทายคำถามเดิมแต่เราเปลี่ยนหัวข้อเปลี่ยน ระยะเวลาทุกวันก็คือเราทายเนี่ยไพ่เสร็จเนี่ยจะมีผลเฉพาะแค่วันนี้เท่านั้น ตื่นมาพรุ่งนี้ไพ่เซตนี้ไม่มีผลแล้วเราเปิดใหม่ก็จะมีผลเฉพาะวันพรุ่งนี้อย่างเงี้ยดวงจะไม่ช้ำเพราะว่า เราเปลี่ยนถือว่าเราเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนวันเวลาไปเรื่อยๆไม่ได้ทายซ้ำเดิมถึงจะคำถามเดิมเป็นเราคนเดิมก็ตามแต่มันไม่เหมือนเดิม การบ้านข้อที่2สำหรับคนที่ไหวใครไม่ไหวสกิปก่อนได้ก็คือลอง หาปัญหา สักอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วก็ทายด้วยวิธีการใช้ไดมอนด์ขยาย ถ่ายรูปแล้วก็จดเอาไว้ว่าเรารู้สึกอย่างไร เราแปลอย่างไร แล้วสุดท้ายเฉลยคืออะไร อันนี้อาจจะยากนิดนึงอาจจะไม่มั่นใจเท่าไหร่ก็แนะนำให้ ถ่ายรูปแล้วก็เอาที่ตัวเองแปลเนี่ยส่งเพจ inbox เพจ Glitter Tarot by Eng นะคะใน Facebook ส่งมาปรึกษาอิงได้อิงช่วยตรวจการบ้านให้ได้นะตอบช้าแต่ตอบชัวร์ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ในการเริ่มต้นการทายนะคะเพราะสเปรดนี้มันไม่ค่อยยากจริงๆฝึกไปเรื่อยๆก่อนที่เราจะเริ่มที่ Celtic Cross ต่อแล้วก็ไปต่อที่ไพ่เปรียบเทียบไพ่3ใบอะไรก็ตาม อันเนี้ยจะเป็นพื้นฐานทำให้คุณมองไพ่พวกนั้นได้แตกมากขึ้นได้ง่ายมากขึ้นโยงไพ่ได้ชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมไปทำการบ้านกันสำคัญมากฝึกเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ